leelame สัปดาห์นี้เราขอพาคุณผู้ชมมากันที่ประเทศญี่ปุ่นกับจังหวัดคุมาโมโตะหมู่บ้านหุ่นไล่กาแห่งเกาะชิโมชิมะอามากุสะ ทานอาหารไคเซกิท้องถิ่นแห่งอามากุสะ ชมความมหัศจรรย์แห่งธรรมชาติกับฝูงโลมาปากขวดกว่า สองร้อย ตัว
คุณผู้ชมเราบินจากกรุงเทพมานะครับโดยการบินไทยมาลงที่นี่นะฮะเป็นเกาะก้อนใหญ่ๆเลยคือคิวชูฟุกุโอกะ
ฟุกุโอกะ
นั่งรถจากฟุกุโอกะมาประมาณสักสองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะครับมาที่จังหวัดนี้คุมาโมโตะนี่จังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่โอ้มีความอุดมสมบูรณ์มีความเป็น ท้องถิ่นจังหวัดใหญ่ๆเราย่อลงมานิดนึงเป็นอำเภออามาคุสะนี่คุณผู้ชมครับแล้วเราอยู่ที่หมู่บ้านนี้มิยาจิดาเกะมามาแบบ private and easy คือเที่ยวง่ายๆมีคนขับรถพาเที่ยวตื่นกี่โมงก็ได้แล้วก็เลือกอาหารการกินได้แบบนี้เราเริ่มต้นที่นี่เนื่องจากว่าที่นี่มีเรื่องราวน่ารักน่ารักต้องเรียนแบบนี้คุณนิรุตบอกว่าอยากเที่ยวเมืองที่เป็นเมืองเกษตรเบาๆมีอาหารอร่อยอร่อยตรงนี้เราโดนเขาโอบไปหมดแล้วตรงนี้เป็นพื้นที่ถ้าเป็นช่วงเดือนมีนาคมประมาณสักวันที่ยี่สิบกลางๆเดือนคุณผู้ชมครับตรงนี้คนแน่นไปหมดเลยที่นี่จะมีเทศกาลอยู่เทศกาลหนึ่งญี่ปุ่นเขาเป็นเมืองแห่งการคิดเรื่องของการทำเทศกาลเป็นเจ้าพ่ออีเวนต์เหมือนกันคุณผู้ชมต้องเรียนแบบนี้ชนบทแบบนี้ก็ยังมีการคิดเทศกาลคือเทศกาลหุ่นไล่กาคุณผู้ชมครับเท่ไหม
เทศกาลหุ่นไล่กาหรือคาคาชิมะได้ถูกจัดขึ้นเป็นเวลากว่า สิบ ปี โดยเทศกาลหุ่นไล่กาเริ่มต้นในปีคริสตศักราช สองพันแปด จากอดีตผอ.โรงเรียนที่เกษียณอายุ จึงได้ทำการชวนชาวบ้านมาสอนการทำหุ่นไล่กา จนกลายเป็นประเพณีตามฤดูกาลที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวกว่า สามหมื่น คนต่อปี
นักเรียนก็เรียนนะเนี่ย
เนี่ยหุ่นไล่กาหมดเลย
ใช่ไหมเขาทำเหมือนนักเรียนเนาะ
เนี่ยหุ่นไล่กาหมดเลย
นักเรียนกำลังยืนดู
นี่เขียนว่าฉลาด เป็นมิตรเข้มแข็งนี่มีไงคุณผู้ชม
ปั่นปั่นงี้ปั่นงี้
คุณผู้ชมนี่ของเล่นเด็กญี่ปุ่นเขา
เด็กๆผมก็เล่นอย่างเงี้ยปั่นอย่างเงี้ยฟู่แล้วเขาก็ปลิวเฮลิคอปเตอร์
การจัดแสดงได้แบ่งออกเป็นสองช่วงด้วยกันคือช่วง autumn หรือฤดูใบไม้ร่วงจัดในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมและฮาโลวีนจัดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมครับโดยในปัจจุบันมีหุ่นไล่กามากกว่าห้าร้อยตัวอีกด้วยครับ
แถวนี้ก็น่าจะตอนนี้โดนดัดแปลงเป็นที่นั่งพักทานอาหารของผู้ที่สัญจร
ที่พักรับรองแล้วล่ะนะ
ไปมานะครับมีห้องน้ำมีที่ขายอาหารมีที่ขายผลิตภัณฑ์ของที่นี่นะครับนี่แล้วก็มีงานฝีมือพื้นบ้านเนี่ยคุณผู้ชมดูเต็มไปหมดเลย
นี่ไปแขวน
ลักษณะนี้ นี่คุณผู้ชมดู
เป็นเด็กๆทำแล้วก็มาฝากขายของเพื่อเพื่อเข้าองค์กรเด็ก
ฮะ นั่นไง เหมือนเราเมื่อก่อนที่เรียนการฝีมือที่ทำผ้าเช็ดเท้าอ่ะคล้ายๆกันเนี่ยเต็มเลยแม่แม่บงแม่บ้านทำกันมาขายดูคุณผู้ชมน่ารักเชียวนะฮะเต็มไปหมดเลยนี่เราเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสองเนื่องจากว่าชั้นสองเขา นี่คือบรรยากาศของเทศกาลคุณผู้ชมฮะแต่เรามาช่วงไหนเราก็ยังได้รับบรรยากาศเทศกาลอยู่เพราะว่าเขามาเก็บไว้ในนี้เราไปดูกันคุณผู้ชมเชิญเห็นไหม
โอ้นี่ก็เปรียบเทียบกันนะ
คุณผู้ชมเราขึ้นบันไดเล็กๆมาก่อนที่จะเลี้ยวขึ้นไปข้างบนเป็นห้องแสดงหุ่นทั้งหมดตรงนี้มีหุ่นน่ารักน่ารักสองตัวบอกให้หยุดก่อน
นั่นไงครับหยุดทำไมครับ
นะครับแล้วบอกว่า ช่วยบริจาคคนละหนึ่งร้อยเยนก็ยี่สิบห้าบาทนะฮะเป็นการบำรุงการจัดนิทรรศการนั่นเองนะฮะเรียบร้อยเราทางทีมงานบำรุงไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ไม่ได้บังคับนะฮะทุกคนก็แล้วแต่เราจะให้ไม่ให้ก็ได้นะฮะ
อืม นี่เหมือนกับว่าเราได้มาเที่ยวกันทุกปีนะจากรูปที่เขาเก็บไว้ให้เราเนี่ยนะ
ครับ นี่
มันเป็นเรื่องจริงๆแล้วที่เขาจัดนิทรรศการแบบนี้
ครับ ฮะ
อ่า โอเค
นี่บันไดเตี้ยๆน่ารักน่ารัก คุณผู้ชมขึ้นมาก็มีห้องทั้งหมดเลย
รุ่นเก่าไม่ได้
ห้องอยู่ซ้ายอยู่ขวาทั้งขวามือนั่นเป็นห้องเกี่ยวกับเรื่องของการ
จัดงาน
เรื่องของธีมการแต่งงานนะฮะ ไปเรื่อยๆเลยตรงนี้นี่
อันนี้ไงเป็นน้ำก๊อกนึกถึงตอนเด็กๆเลย
นี่ใช่เลย
เปิดสิไหลมาก
น่าจะอ้าวไหลยิงด้วยยังไหลอยู่เลยนี่นะฮะ
ค่อยๆยังไหลอยู่ ยังทำงาน
ยังเป็นที่ล้างมือล้างมือนะครับแล้วก็เป็นน้ำดื่ม
ล้างมือแต่กินเลยกินอย่างนี้เลย ทำไมอุ้มลูกแค่นี้เมื่อยเหรอ
นะฮะ
ไม่สบายใจ
<laughs> ไปเถอะ
ไป
ไปเถอะนี่
ห้องที่หนึ่งนี่คือ
ห้องแรกคุณผู้ชมนี่คือห้องที่เรียนดนตรีนะฮะ
อ๋อ
คุณผู้ชมหุ่นทั้งนั้นเลยหุ่นนักเรียนที่ร้องเพลงกันอยู่คุณผู้ชม
เป็นเป็น เป็นการแสดงนี่ไงมี conductor ไงใช่ไหม
ฮะ อ่าใช่แล้วก็
นั่นอาจารย์คอยควบคุม
อาจจะคอยดูแล
หน้าหน้านักดนตรีเล่นอิเล็กโทรนนี่ก็นักเรียนกำลังร้องกันอยู่
ฮะ ครับ คุณผู้ชมดูนี่ ทางขวามือคุณผู้ชมฮะเป็นรูปหมีคุณผู้ชมเห็นไหมฮะน้องหมีนี่คือคุมะมงหมีที่จังหวัดนี้คุมาโมโตะเนี่ยเขาพัฒนาขึ้นมาเป็นมัสคอตเพื่อเป็นตัวแทนสื่อสารให้คนทั้งโลกรู้จักจังหวัดคุมาโมโตะนะฮะ กลาย
คน
กลายเป็นหุ่นไปแล้ว
ไปเถอะ ฟังดู
กลาย
ฟังดูแล้วเพลิน
กลาย นี่ห้องนี้ห้องต่อไปเขาทำหุ่นกันได้ยังไง
ห้อง ห้องที่มาประดิษฐ์หุ่นนี่ไง
ขั้นตอนที่หนึ่งนี่ใช้โฟม
เทปโฟม
นะฮะเริ่มตัดโฟมนะฮะทำศีรษะเริ่มขึ้นรูปนะครับอ่านี่ไงดัดโครงนะครับดัดโครงเริ่มขึ้นโครงนี่คุณแม่คุณลูกช่วยกันเอาฟางหุ้มเพราะแถวนี้ปลูกข้าวเยอะคุณผู้ชมครับ แล้วนี่ก็มาลุมมาช่วยกันใส่เสื้อผ้า
ไม่ประกอบประกอบ
มาช่วยช่วยกันใส่เสื้อผ้านะครับคุณผู้ชมนี่
เออประกอบเออไม่ใช่ผ่าตัดประกอบหุ่นื
อ ม
เนี่ยรู้จักหรือเปล่าใครอย่างดังเลยไงเป็นนักแสดงนะเนี่ย
อ๋อ นี่ไม่ใช่หุ่นทั่วไปเป็นนักแสดงชื่อเอโมโตะอากิระทุกวันนี้ยังเป็นนักแสดงอยู่นะฮะในห้องนี้มีศิลปินอยู่สองท่านศิลปินญี่ปุ่นอีกท่านหนึ่งเป็นนักดนตรี
ซื่อมิยะชิเก
ชิเก
รุ
รุนี่ท่านเป็นนักดนตรีแล้วก็เป็นนักวาดรูปด้วยนะครับเป็นศิลปินวาดรูปด้วยสองอย่างเลย
อ่า โอ้โหสองอย่างเป็นศิลปินเก่งที่สุด
คุณผู้ชมมีหลายห้องทีเดียวเดี๋ยวเราไปเดินดูกันครับเชิญครับ คุณผู้ชมนี่คือห้องห้องที่เอาตุ๊กตาที่โชว์ช่วงเทศกาลฮาโลวีน
ขู่ให้เขาไปเลย
ในเดือนตุลาคมนะฮะมาเก็บไว้ในห้องนี้แต่ว่าห้องนี้ก็จะมีตุ๊กตาฮาโลวีนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากธีมฮาโลวีนไม่ถูกเปลี่ยนนะฮะ
เข้าตรงนี้
เอาอีกแล้วผู้ใหญ่เข้าก่อนนั่น
โอ้ กลับบ้านเถอะ
โอ้ย ผู้ชมเข้ามาในนี้ก็วางหุ่นไว้เต็มไปหมดเลยฮะแล้วก็แน่นอนมีบอร์ดนะฮะสอนเขาเป็นผีมาเรียนเรื่องไหนเรื่องของนรกสวรรค์นี่คุณผู้ชมดูน้รกสวรรค์ทำดีไปไหนทำไม่ดีไปไหนนะฮะ
โอ โอ้นี่ไงกระทะกระทะทองแดง
เนี่ยมีกระทะเหมือนกันเลย
โอ
ดูดิคุณผู้ชม้ แล้วน้องผีแต่ละตัวก็มีมีทั้งน่ารักมีทั้งไม่น่าเข้าใกล้ก็มีนะฮะบางตัวก็น่าเข้าใกล้โอ้โหแต่ละตัว เขาค่อนข้างจะดูแลนักท่องเที่ยวนะฮะติดเครื่องปรับอากาศไว้นะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวเราเดินชม ได้แบบ
ไม่ร้อน
ใช่สบายๆ
แล้วแล้วไม่อึดอัดมีอากาศหายใจ
เขาก็ต้องเขาต้องปิดไม่ให้แสงเข้าหมดเลยเนี่ยน่ารักมาก
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดย Elite Holiday